สวัสดีค่ะ วันนี้เราไปฝึกฟังฝึกพูดภาษาอังกฤษกับเพื่อนฝรั่งกันต่อนะคะ ไปฝึกกันเลยค่ะ
I'm feeling good today. Got lots to do on holiday, and I seem to be working more than I do at work.
แบ่งเป็นสามส่วนนะคะ
I'm feeling good today.
I'm feeling good today. วันนี้ฉันสบายดี ศัพท์ค่ะ I'm feeling ฉันรู้สึก good ดี today วันนี้ ยังอยากจะย้ำซ้ำๆนะคะ ให้เพื่อนสังเกตตรง I'm feeling คือการใช้ ing เราจะใช้กับ verb to be ใช่ไหมคะ verb to be ในที่นี้ก็คือ am นะคะ เราไปพูดพร้อมกันอีกทีนะคะ I'm feeling good today. ไปฟังอีกทีค่ะ
I'm feeling good today.
ส่วนต่อไปค่ะ
Got lots to do on holiday.
Got lots to do on holiday. มีอะไรให้ทำมากมายในวันหยุด ศัพท์ค่ะ Got มี lots มากมาย to do ให้ทำ on holiday ในวันหยุด อยากให้เพื่อนๆสังเกตตรงคำว่า on holiday นะคะ สังเกตว่าเขาใช้ on เป็นตัวเชื่อมกับ holiday นะคะ เราก็จำไปใช้ได้เลยนะคะ เราไปพูดพร้อมกันอีกทีนะคะ Got lots to do on holiday. ฟังอีกทีค่ะ
Got lots to do on holiday,
ส่วนต่อไปค่ะ
and I seem to be working more than I do at work.
And I seem to be working more than I do at work. และดูเหมือนทำงานมากกว่าที่ทำงาน ศัพท์ค่ะ seem ดูเหมือน working ทำงาน more than กว่า do ทำ at work ที่ทำงาน ตรงนี้ก็อยากจะย้ำตรง be working อีกทีนะคะ นั่นก็คือ ing ใช้กับ verb to be verb to be ในที่นี้ก็คือ be นะคะ แต่เสียงเพื่อนฝรั่งเราไม่ได้ยิน be แต่เหมือนมีหยุดนิดนึงแล้วก็ถึงจะ working ใช่ไหมคะ ตรงที่เสียงหายไปนั่นแหละคือ be ค่ะ เราไปพูดพร้อมกันอีกทีนะคะ And I seem to be working more than I do at work. ไปฟังอีกทีค่ะ
And I seem to be working more than I do at work.
เราไปพูดโดยรวมอีกทีนะคะ I'm feeling good today. Got lots to do on holiday. And I seem to be working more than I do at work. ไปฟังอีกทีค่ะ
I'm feeling good today. Got lots to do on holiday, and I seem to be working more than I do at work.
Good to know that you are feeling good. Good to know that you are feeling good. ดีใจที่ได้รู้ว่าคุณรู้สึกดี ศัพท์ค่ะ Good to know ดีใจที่ได้รู้ That ว่า feeling good รู้สึกดี เราไปพูดพร้อมกันอีกทีนะคะ Good to know that you are feeling good.
Yep, better than I have been feeling, to be honest.
Yeah, better than I have been feeling, to be honest. ใช่ พูดตรงๆว่าดีกว่าที่ฉันรู้สึกมาตลอด ศัพท์ค่ะ Better than ดีกว่า have been feeling รู้สึกมาตลอด to be honest พูดตรงๆ หรือด้วยความสัตย์จริง อยากให้เพื่อนๆสังเกตตรง have been feeling นะคะ คือการที่เราจะพูดถึงเหตุการณ์ที่เราได้ทำมาอย่างต่อเนื่องนะคะ เราจะใช้ ing กับ have บวก verb ช่อง สาม นะคะ ในที่นี้ been ก็คือ verb ช่อง สาม นะคะ และสังเกตตรง honest นะคะ อยากจะย้ำว่าเขาไม่ออกเสียงตัว h นะคะ ออกเสียง honest นะคะ ไม่ใช่ honest นะคะ เราไปพูดพร้อมกันอีกทีนะคะ Yeah, better than I have been feeling, to be honest. ฟังอีกทีค่ะ
Yep, better than I have been feeling, to be honest.
ต่อไปค่ะ
I'm back at work on Sunday night, but I've got so many things planned for tomorrow. I got a friend who runs a fish farm and was asked to get some fish for another friend's birthday party tomorrow. So that's a sixty mile round trip.
แบ่งเป็น หก ส่วนนะคะ
I'm back at work on Sunday night.
I'm back at work on Sunday night. ฉันกลับมาทำงานคืนวันอาทิตย์ ศัพท์ค่ะ I'm back ฉันกลับมา at work ทำงาน on Sunday night คืนวันอาทิตย์ อยากให้เพื่อนๆสังเกตตรง on Sunday นะคะ อยากย้ำว่าเขาใช้ on เป็นตัวเชื่อมกับกับวันในหนึ่งสัปดาห์ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะ เราไปพูดพร้อมกันอีกทีนะคะ I'm back at work on Sunday night.
I'm back at work on Sunday night,
ส่วนต่อไปค่ะ
but I've got so many things planned for tomorrow.
But I got so many things planned for tomorrow. แต่ฉันมีแผนมากมายสำหรับวันพรุ่งนี้ ศัพท์ค่ะ But แต่ got มี so many things มากมายหลายสิ่ง planned วางแผนไว้ for tomorrow สำหรับพรุ่งนี้ เราไปพูดพร้อมกันอีกทีนะคะ But I got so many things planned for tomorrow. ไปฟังอีกทีค่ะ
But I've got so many things planned for tomorrow.
ส่วนต่อไปค่ะ
I got a friend who runs a fish farm.
I've got a friend who runs a fish farm. ฉันมีเพื่อนทำธุรกิจฟาร์มปลา ศัพท์ค่ะ I've got ก็คือ I have got ฉันมี a friend เพื่อนคนหนึ่ง who ผู้ซึ่ง runs a fish farm ทำธุรกิจฟาร์มปลา อยากให้เพื่อนๆสังเกตตรงคำว่า I've got ซึ่งก็คือ I have got นะคะ การใช้ have got นะคะ มีความหมายว่ามี ใช้แสดงความเป็นเจ้าของ โดย have และ have got เนี่ยนะคะ มีความหมายเหมือนกันนะคะ สามารถใช้แทนกันได้ การใช้ have got ก็เพื่อจะบอกว่าสิ่งสิ่งนั้นน่ะมีอยู่ตลอดเวลานะคะ ไม่ว่าเวลาใด ปัจจุบันอดีตอนาคตนะคะ เป็นความจริงไม่มีวันเปลี่ยนนะคะ และให้สังเกตตรง runs a fish farm ด้วยนะคะ ซึ่งการที่เราจะบอกว่าทำธุรกิจอะไรนะคะ เราใช้คำว่า runs นะคะ runs a fish farm ทำธุรกิจฟาร์มปลานะคะ เราไปพูดพร้อมกันอีกทีนะคะ I've got a friend who runs a fish farm. ฟังอีกทีค่ะ
I got a friend who runs a fish farm
ต่อไปค่ะ
and was asked to get some fish for
And was asked to get some fish. และถูกขอให้ไปเอาปลาจำนวนหนึ่ง ศัพท์ค่ะ Was asked ถูกขอให้ to get ไปรับมา ไปเอามา some fish ปลาจำนวนหนึ่ง อยากให้เพื่อนๆสังเกตตรง was asked การที่เราจะพูดถึงการถูกกระทำนะคะ เราจะใช้ verb to be นะคะ บวกด้วย verb ช่อง สาม นะคะ ซึ่ง asked คือ verb ช่อง สาม นะคะ was คือ verb to be นะคะ เราไปพูดพร้อมกันอีกทีนะคะ And was asked to get some fish. ฟังอีกทีค่ะ
And was asked to get some fish
ต่อไปค่ะ
for another friend's birthday party tomorrow.
For another friend's birthday party tomorrow. เพื่องานเลี้ยงวันเกิดของเพื่อนอีกคนในวันพรุ่งนี้ ศัพท์ค่ะ For สำหรับ another friend's birthday วันเกิดของเพื่อนอีกคน party งานเลี้ยง tomorrow พรุ่งนี้ เราไปพูดพร้อมกันอีกทีนะคะ For another friend's birthday party tomorrow. ฟังอีกทีค่ะ
Fish for another friend's birthday party tomorrow.
ต่อไปค่ะ
So that's a sixty mile round trip.
So that's a sixty mile round trip. นั่นคือการเดินทางไปกลับ หกสิบ ไมล์ ศัพท์ค่ะ That ก็คือ that is นั่นคือ sixty mile หกสิบ ไมล์ round trip การเดินทางไปกลับ เพื่อนๆจะเห็นว่าคำว่า so ถ้าไม่มีคำนี้ประโยคนี้ก็ยังแปลเหมือนเดิมนะคะ ซึ่ง ซึ่งฝรั่งมักจะใช้คำว่า so ขึ้นต้นประโยค มันอาจเป็นคำติดปากนะคะ ไม่มีก็ได้ค่ะ เราไปพูดพร้อมกันอีกทีนะคะ So that's a sixty mile round trip. ฟังอีกทีค่ะ
So that's a sixty mile round trip.
เราไปพูดโดยรวมอีกทีนะคะ I'm back at work on Sunday night, but I got so many things planned for tomorrow. I've got a friend who runs a fish farm and was asked to get some fish for another friend's birthday party tomorrow. So that's a sixty mile round trip. ฟังอีกทีค่ะ
I'm back at work on Sunday night, but I've got so many things planned for tomorrow. I got a friend who runs a fish farm and was asked to get some fish for another friend's birthday party tomorrow. So that's a sixty mile round trip.
Take it easy and enjoy your work. Take it easy and enjoy your work. ทำใจให้สบายและสนุกกับงานของคุณ ศัพท์ค่ะ Take it easy ทำใจให้สบาย Enjoy สนุก Your ของคุณ Work งาน เราไปพูดพร้อมกันอีกทีนะคะ Take it easy and enjoy your work. ขอบคุณมาก ๆ นะคะที่รับชมและรับฟังและร่วมฝึกไปกับ KhunYaTuaLek แล้วพบกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เป็นกำลังใจให้คุณย่าด้วยนะคะ บ๊ายบาย